เดี๋ยวนี้บ่ได้คิดอย่างอื่นว่าอยากร่ำอยากรวยแหละ มันเบิดไว้สิรวยแล้ว
ผู้แทนเฮาว่านั่นสังบ่ห่วงชาวนาละพากันเฉยเลยละบ่เบิ่งเฮาชาวบ้าน ไทยอีสานกำลังฮ้อนนอนในเฮือนปานไฟจี และยามเพิ่นได้เป็นดีลืมพวกเฮาผู้อยู่บ้านได้มาเข้านั่งสภา
นายบุญเหลือดาแก้วก็อาชีพเกษตรกร คือทำนา คือบ่มีกำไรดอกหรอกเฮ็ดนามีแต่ขาดทุน แต่ว่านานี่ก็อยู่ธกสแหละนะเขาธกสอยากให้ลูกเรียนเด้ ก็เฮ็ดเสียขี้หมูนั่นแหละนั่นล่ะอาชีพรับจ้าง คือเดือนหนึ่งนี่มันมีจักอาทิตย์ก็เฮ็ดนั่นล่ะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองร้อย ทุกเขาก็หาอยู่แต่มันถึงบ่ได้ มันได้มันถึงได้น้อย มันก็บ่พอกิน มันสิหมดไว้รับจ้างแล้ว เป็นไปรับจ้างเขาก็สิบ่จ้างเฮาแล้ว คือมันสิเฮ็ดงานให้เพิ่นบ่ได้แล้วก็บ่อยากจ้างแล้ว เคยลำบากมาตั้งแต่น้อยจนเท่าปัจจุบันเนี่ยบ่เคยสบายในชีวิต บ่เคยมีความสุขบ่เคยได้พักผ่อนจนเท่าปานนี้แหละ มีแต่ดิ้นรนหากินจังซี่ตลอด ผมก็ตอบบ่ได้ไอ้ข้อนี้จักสิซอยแบบใดคือรัฐก็ต้องมีวิธีคือกันแก้ปัญหาแบบใดสิสิซอยราษฎรแบบใดคือเขาต้องเอาปัญหาหมู่นี้เขาไปคุย ต้องไปแก้ คนละ สามพัน ทั่วหน้าก็ถือว่าดีขึ้น ถ้าได้จังซั่น หนึ่งมันสิมีเงินเก็บแล้วก็มีเงินออมของเมียนี่เก็บก็ได้ ของผัวนี่ใช้จ่าย ซื้อข้าวซื้ออาหารการกิน สิ่งที่มันขาดในครอบครัว มันก็ยังสิถึงสิ้นเดือนต่อเดือน บ่แม่นดีแต่ผมดีทั่วหน้า ก็ดีต่อหลานก็คือก็พอได้ให้หลานไปโรงเรียน หลานมาขอจากซื้อขนมแม่มีจักห้าบาทบ่ ก็ยังพอสิได้ให้ คือตาก็สิบ่ได้ดิ้นรนหนักสภาพชีวิตก็สิดีขึ้น คนจนมันรอบ่ได้เด้ครับความกินทุกมื้อ ค่าใช้จ่ายทุกมื้อมันรอบ่ได้แล้ว คันเฮ็ดบ่ได้ก็ออกซะ ให้ผู้อื่นเขาเข้ามาเป็น